สวัสดีครับพี่น้องนะครับทักทายพี่น้อง FC แฟนคลับครับสวัสดีครับฮอดแล้วฮอดแล้วนะครับ บ้านหมอชิตสองนะครับ
ขอที่อยู่หน่อยนะจะให้แม่ว่าส่งของ
ป๊าด
โอ้ยยังไม่ได้ดูเลยเพิ่งมาถึง
แม่นหยังนี่ เพิ่นเฮ็ดหยังกันนี่ ชอปปิงติ
หมดเยอะแล้ว
ป๊าด
ทางทั่วพอ
ป๊าดพู้นน่ะ
แม่แม่ซื้อนี้ไปเลยนี่
นั่นไง
เท้าซื้อไปเลยเนี่ยซื้อไปเลยเนี่ยแพ็คหนึ่ง
หน้าทางเข้า อ๋อ เดี๋ยวเข้าไปทางในซะก่อนครับ ด้านหน้าเวทีมานี่เลยครับพี่ เวทีก็กำลังตั้งกันอยู่ครับนะครับ สวัสดีค่ะ
พอกินเขาวไหมค่ะ
ยังค่ะเพิ่งมาฮอด อันนี้ด้านหน้าเวทีนะครับ พี่น้องเดี๋ยวหาหม้องไว้ของวางของก่อนว่าซั้นเห็นแม่โดมไหมสวัสดีครับ
อยู่ทางโน้นค่ะ
อยู่ไสอยู่ อั่นร่มโพธิ์บ่โอ้
อยู่โฮมโพโฮมไส้พุ่นล่ะ
อยู่ร่มโพธิ์ร่มไทรอีหลีพี่น้องนะครับป๊าด อุ๊ย ทีมนางเอกเฒ่าตั่วนี้อยู่นี่นี่
ก็เป็นว่าเจ้าของเป็นนุ่มหน่อยเนาะ
โอ้แต่ติๆๆๆ
ที่ว่าเจ้าของเป็นเด็กหน่อยเนาะเนาะ
น้อยตั่วเนาะ
ได้คนนี้
อ๋อ ก็น้อยตั่ว
เจ้าของก็รุ่นพ่อกันเลย
โอ๊ย เด็กน้อยเขาเอิ้นพ่อซื่อซื่อ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีช่องน้องเบียร์ลำเพลิน OFFiCIAL นะคะพี่น้องอ่า
ครับ
ช่องไม่ค่ะช่องไม่
สวัสดีช่องอ่า เขม กมลชัย ลำเพลิน Official ครับ
อุ้ยช่องนี้นาขาวแท้
อุ๊ย ช่องนี้น่าแลแท้
อุ้ยพ่อ
เอาแน่ <laughs> มันหนัก เอาของไปวางก่อน แม่นหยัง เขาเอิ้นเขาให้เขาให้เกียรติ
แล้วแม่เนาะ
ไปแต่เขาเฒ่าเขาเฒ่า
เขาให้เกียรติ เขาให้เกียรติ อือฮึ ไสน้อแม่ใหญ่โดมให้อยู่ไสน้อบัดนี้น้อ โอ๊ย พ่อหวัดดีครับ ขออนุญาตครับพ่อ ยังว่า ฮะ สวัสดีจ้ะยาย แม่นหยัง
บ่ฮอดจีบซะเจนอยู่
โอ้ บ่
จัดการ
โอ้ ทางนี้นะครับ สวัสดีครับ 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 ป๊าด เอาติ สวัสดี อีหลีน่ะ ฮะ ผู้ใดนำหา ผู้ใดนำหา เอ้า โอ๊ย มาสูนแท้ เพิ่นเอามาลัยมาให้หนูพะนะ มา ๆ พี่มา สวัสดีสุดที่รักคนสวย
อ้าวสวัสดีค่ะ ทำไมย่องมาเบาๆฮะ
อ้าว คิดฮอดก็เลยมาหา
ทำไมไม่กรี๊ดมาเลยคะทำไมย่องมาเบาๆทำไมย่องมาเบาๆสวัสดีค่ะ
กินมาทำไมล่ะ โอ๊ย ตายแล้วบ่เห็นโดน
เอ้าทำไมได้มา ไม่มีงานเหรอคะ
ฮะ รถแห่ไม่มีงาน
อ๋อ
จริง ๆ ว่าจะไม่มานะหมอชิตเนี่ย พอรู้ว่า เจนมาก็เลยมา เห็นกานต์ชัยลงคลิปก็เลยมา
คิดตัวเนาะ
หยังมาฮอดมาฮอดก็มาพ้อผู้สาวเนาะ
เออพลัดพรากกันนานสามสิบปีไม่ได้เจอกัน
เอาแม่เอาๆๆ ใช่ๆ พลัดพรากกันนาน เงาะ
พรากกันนาน
ได้ข่าวว่าตัวเฮ็ดหยังเกาะ
เฮ็ดหยัง
ตัวจีบเอื้อยติ
ที่ไหน
ฮะ หวัดดี โอ้ เอ้า ผู้ใดคือมาอยู่ในอั่น ป๊าดสังทอง
บ่มีหมองนั่งง่าย
สังทองพาเงาะ ไอ้ ไอ้เงาะป่าพารจนามาอยู่ในป่าติ
อยู่ใน
มีว่ะ
จะโผล่ให้บ่มีสิ่งแปลกปลอมเลยอะ
อืม เจนนั่งไหน
นั่งนี่แหละค่ะ
อ้าว ทำไมนั่งตรงนี้ ทำไมไม่นั่งกับ
เอาเหรอเอาก็กลัวมันล้นไง
นี่ดูดิ
กลัว FC เยอะพี่เข็มอยู่นี่เหรอ
ใช่ค่ะ
ว้ายอยู่ใกล้กันเลย
ยังแม่ เดี๋ยวสิออกไปกิน
อยู่ใกล้กันเลย ผลไม้พี่เข็ม
อะไรนะ
กินอะไรอยากกินอะไร
โอ
เยอะแยะเลย
๊ยแค่ได้ยินว่าผลไม้พี่เข็มนี่ก็แบบ
เดี๋ยวบีให้
บิ อะไร บิคืออะไร
บีบีแบ่งผลไม้
สวัสดีครับ โอ๊ย มาไวตั่วนี้ทีมศิลปินเรา
เดี๋ยวจะบีแบ่งผลไม้ให้
มีแล้วคือ บินี่คืออะไรอะ
อะไรนะคะ
บิคืออะไร
บีอืม มันเป็นศัพท์แบบว่า
อ้าว ทำไม
เอาแล้วง้อคือเงียบแท้ละบัดนี้
อะไรครับ
คือเงียบแท้ลูก
เย้
บีอุ้ยอย่าซูมมาทางนั้นนะคะ
โดนแล้ว
มันสิติดเหลืองหรือเปล่า
เบรกไม่ทัน เบรกบ่ทัน
จะติดเหลืองหรือเปล่า
โอ้ บักหล้าคือจักความแท้ลูก
เข้ากันใส่บอก
ว่าให้เปิดพัดลมให้
ให้ปิด
อะฮะ โอ๊ย
พี่เขมเพิ่งถึงเหรอ
เดี๋ยว เพิ่งถึงครับ
แล้วเมื่อวาน
จริง ๆ จริง ๆ จะเข้ามาดึกนะ แต่พอรู้เห็นคลิปเห็นนี่กันก็เลย
เห็นที่ไหนคะ
เลยรีบมา เห็นคลิปกานต์ชัย
เห็นที่ไหน
เห็นคลิปกานต์ชัย แล้วก็เห็นคลิป เอ่อ บ่าวเอกว่ามาแล้ว น้องเจนมาแล้วก็เลยรีบมา
อ๋อ
จ้า
สวัสดีครับน้อง ร้านผู้ใดอยู่ทางหน้า
ร้านแม่ค้าชื่อกิ่งไง
ฮะ
ร้านแม่ค้าชื่อกิ่ง ไปซื้อไปเบิ่งจังไปเบิ่งตุ่มหูเด้อ
คือดี คือดีแท้มีถุงใส่ผ้าพร้อม เดี๋ยวสิไปซื้อถุงใส่ผ้าอยู่
แมนแมน
อืม
น่ารักที่สุด รู้ว่าหนูมาเลยรีบมาเหรอ
ใช่ ไม่เห็นนานขออยู่ใกล้ ๆ เลยนะ
โอ๊ยก็จะเป็นข่าวนะพี่เขมมันจะดีเหรอ
อ้าวเจ้นยังทำใจไม่ได้เหรอครับ
ข่าวอายไม่รู้จะตอบ
ยังทำใจ ยังทำใจรับไม่ได้เหรอ?
กลัวตอบ กลัวตอบแบบ FC ไม่ได้ว่า
ว่า
อะไรยังไง
ตอบ จะตอบเขาว่ายังไง เราก็ตอบเขาไปตามความจริง
ตอบแบบดาราได้ไหม
ใช่
ตอบแบบดาราได้ไหม
เอ่อก็คือกับ พี่เขมเราก็คบกันค่ะ อา ประมาณนี้
เดี๋ยว
ฮะ
เอาตรงๆเลยติ
ถ้าตรง ๆ อืม
ไม่ ไม่มีเลี้ยวเลยเหรอ
ไม่เลียว ก็บอก
โอ๊ยเลี้ยวนิดนึงแบบตอบแบบดาราก็ได้ไหมแบบว่า
ไม่
เออแบบก็ ก็ ก็อะไร บ่ได้ติ
นิด นิด นิดหนึ่ง อย่างงี้เปล่า ก็ ก็ ก็คือ เอ่อ อะไรประมาณนี้ ประมาณนี้
อุ๊ยอันนี้ล้างแล้วนะคะ เดี๋ยวหนูบีบให้อุ๊ยแต่
อุ๊ย วันนี้จะได้กินผลไม้ที่ เอ่อ น้องเจนบีให้
อืม
เปลี่ยนโทษนะลูก
ค่ะแม่
แม่ดูหัวน้องด้วย
ไม่เป็นไรค่ะโป๊กเหรอ
มันจะโดนหัวน้อง
ดูหอหัวหัว
เอาเลยแม่
ดูหอ ดูหัวน้องดู
ป๊าด
ดูหัว เดี๋ยวเดี๋ยวแม่หัวอย่าง
อืม
หัวอะไรนะ พูดใหม่สิเมื่อกี้เนี่ย
หัวหอเออ
หัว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 
ๆ ๆ ๆ ป๊าด พี่น้องมามื้อนี้มาพ้อคนงาม
ใช่ เพราะว่าไม่ได้เจอกันนานมาก
ป๊าดเงาอยู่ทางหลังนั่งบังต้นไม้อยู่พู้นน่ะ
สามสิบปี
เงาอย่างคืออ้วนแท้
เราอยู่แบบอบอุ่นไง
อ้าวเออเงาคือ เงาแดด เงาแดดมันสะท้อนไปแรง
เราอยู่แบบอบอุ่น
อ๋อ อยู่แบบอบอุ่น
อบอุ่นจนออกฮ้อน
อืม ฝนตกมาก็บ่มีหม้องอยู่ล่ะหั้น คันสิอยู่ลักษณะนั้นสิขนของออกแนวใด
ก็ฝนตกก็เดี๋ยวไปอาศัยเต็นท์พี่เข็มอยู่
ครับ อ้าว น้องออนไม่มีเต็นท์เหรอ?
พี่เข็มมันไม่มีที่กลางเลยค่ะ
เออมันไม่มีที่ลงเลยนะ
มันแน่นเบิดไหมค่ะ
นี่ถือว่า
บ่มีหม้องกลาง
นี่ถือว่าเยอะแล้วนะที่อยู่สมัยก่อนนะเนาะ อยู่แต่ฝั่งนั้นอะ
อืม
จีมกันอยู่
ใช่
อันนี้พุทราจีน กินแล้วก็พูดจีนได้
ทำไมอะ
ล้างแล้ว อะไรนะคะ
ทำไม ทำไมกินแล้วก็พูด
พุทราจีน
โอ้ พุทราจีน โอ้ ถ้าพุทราแขกนี่ก็สิเว้าแขก
อะไรนะ
พุทราแขกก็สิเว้าแขก โดยประมาณ อุ๊ย ขอบคุณ
ล้างให้แล้วนะคะเรียบร้อย
เบิ่งดูคือจั่ง คือจั่ง อั่น ในฟีลห่อข้าวให้แฟนแบบไปไร่ไปนาจั่งซี้นะพี่น้อง เออ
เคยมากับแบ่งคือ
เออ เออ คือไป ไปนาแล้วก็ห่อข้าวให้จั่งซี้นะเอา
ห่อข้าว
เอาเฒ่าเจ้าเอานี่ไปกินเด้อเฒ่าเด้อไถนาแล้วเดี๋ยว
ให้กับข้าวไปกิน เพื่อสุขภาพ
อั่น จั่งกลับมากินอยู่บ้านเฮ็ดอันนั้นอันนี้ท่า เอา
เอ้ยเว้าคือเห็นเนาะ
เอา ก็แม่นเนาะ
เจ้าเอ้ย เจ้าเอ้ย
กินเบิ่งกันน่ะซั้นน่ะพี่น้อง
ขอให้เต็งกิน
พุทราจีน
พุทราจีน กินแล้วพูดจีนได้
อืม ยงยงข้อยมักเจ้า
อืมหวานมาก
ข้อยมักเจ้า ให้เจ้ามาหานี่ข้อยแฮ่งมักแรง
ผลไม้หวานไหมคะ
แซ่บ
หวานเหมือนคนให้หรือเปล่า
ใช่
อ่า
ฮะ โอ๊ย เอาอิหยังอีกบัดนี้ โอ้โอ้ตายบ่ตายบ่
ตายแล้วต้องอีก
ตายบ่
เฮ้ย
ถ้ามาดึงเอาเดียวไปเนี่ยว้ายน่ะ
โอ้สวัสดีครับ
เอาของ
หือ
ฮัลโหลพ่อของมาฝากให้ลูก
หังก็มาฮอดหังก็ตื่น
อุ้ยพ่อเสียงพ่อก็เป็นยังสีพอวัดบ่
เสียงพ่อบ่เป็นหวัดเสียงพ่อมือถือให้พ่อแหน่แป๊บหนึ่งลูก
พ่อเป็นหยังก่อนนะอุ้ยพ่อแล้วโทรศัพท์พ่อคือขาวแท้
รอบท้องช้างนะจ้า
ถ่ายรูปเนี่ยเด้อ
ได้ครับ
หนูสิส่งให้น้อง
ได้ครับ
อันนี้ของฝาก
อันนี้ของใคร
มีนมมีอันที่หนูทายเห็นไหมแม่ถ่ายรูป
ดาราเถาค่ะพี่
ฝากแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวเด้อลูกแป๊บหนึ่งถ่ายรูปไอ้ส่งให้น้องก่อน
น้องดาราเถา พอเคียมเฮา
หนึ่งสองสาม
แต่ว่าผู้นางอยู่นี่เป็นตาหยัง
ไว้ถ่าย
ที่มันล่มเลย
ไปยังได้พอก็ส่งเจ็บแอวเจ็บขี้
อาจารย์ตาดินมันแต่ว่า
รถ
มื้อนี้แกงเบิดมื้อมื้อนี้
แม่นจำได้ แกงหยัง
แกงหน่อไม้แต่ว่าได้ต้มไก่ไว้แล้วบ่ล่ะ
บ่แม่นแกล้งกันเองเด้
บอเพิ่นเพิ่นบ่กินปลาร้า
ครับ
แกงหน่อไม้
อ่าโอเคกับพี่น้อง
นี่เราสกินนี่อาหาร
คลิปนี้มันยังหลายคนอยากน้อยเขา
ไปให้มันทาย
ขอบคุณครับ
ไปทายให้นะ
เพิ่นบ่กินปลาร้า
แล้ว
ทายเอาไว้ไปเอาไว้เอาไว้
เผ็ดเอง
มาแม่มาทาย ขอถ่ายรูปน้ำคนรูป
คร
รอัแน่
บ
มาทายกับคนรอ
นะ
เจ้าหน่อยพุ่นเอ้ยเสได็ซีบแกงหน่อใหม่แม่เอ้ย
หนึ่งสองสามโอเคจ้า
จักสิแซ่บบ่แซ่บดอกล่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แซ่บคือเก่าล่ะ
ขอบคุณขอบขอบคุณอีหล่าผู้ถือกล้องให้เออถือไว้ซั้นถือไว้
คือไว้ก่อนพออย่าฝ่ามันบ่ทันฮอดนาที
จำได้น้องเบียร์
อา
หนึ่งสองสามโอเคจ้า
ขอบคุณครับ
ไทยสองขางแม่ก็ถูกไทยไทยสอง
โอ้บ่เข็มสุดยอดเลยค่ะพี่น้อง สีผมกับสีหน้าโอ้บ่แม่น
โอ้ยจะไปเป็นลูกชายรอ
ในรถ
ให้การหันหน้ามาอีก
ขอบคุณครับ โอ๊ย ขอบคุณหลาย ๆ ครับขอบพระคุณครับ
คุณหลายๆได้ละ
อ๋อโทรหาแต่วันแม่นบ่ตอนนั้นยังนอนอยู่
น้อง แม่หนูหนูคิดว่าเจ้านอนหั่นล่ะเพราะว่าน้องก็เลยว่าถ้าหนูไปซื้อนมอันเปรี้ยวอัน
พวกแขกมาหลับเออ
หมดมือมื้อนี้แม่เฮ็ดกับข้าว
สีเขียวให้อ้ายน้ำแน่พอนะ
ครับ
จากต้มไก่แล้วก็มาแกงหน่อไม้โอ้ยจักสิแซ่บบ่แซ่บดอก
โอ๊ยขอบคุณครับแม่ครับ
บ่แซ่บก็จังว่ากันเอง
คุณเด้
แซ่บเก่าละแม่เอ
บอกท่าไก่ถากซิม
บ่
้
ผุน
แซ่บจั่งใดพู้นเลากินบ่เหลือ
ย
อุ้ยเสียบคือเก่าละพ่อยังกัน
ขอบคุณค่ะ
คร
ใช้ถ่ายคลิปัหลายแล้ว
บขอบ
เบียร์เบียร์
เมื่อย
อืม
มากินดิเบียร์
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณแม่นะครับ
จ้าขอบคุณได้ละ
ครับแม่
ล้างแล้ว
กิน กินเพื่ออันทา
เอาซั้นตั่วพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิส่ำนี้ตั่วบ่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 มันสิโหลดบ่ได้
เดี๋ยว สม สม สมเป็นพอลูกกันเลยเนาะ
พ้อกันคลิปต่อไปครับพี่น้องอยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านทุกคนครับพี่น้องนะครับฝากกดแชร์กดไลก์กด
ซีหนา
Subscribe กดติดตามทีมงานลำเพลิน OFFiCIAL เฮาซุผู้ทุกคนครับพี่น้อง
ไม่สะดุดเลย
บ่ลงง่ายได้นี่
วันนี้เรามาเจอน้องเจนนะครับดีใจหลายครับเอ้า
ได้แล้วบอก ไฟต่อไปแล้วบอก
ก่อนคลิปต่อไปครับนะครับค่ำคืนนี้เจอกันอยู่ที่หมอชิตสองนะครับถนนกำแพงเพชรนะครับข้างหม่องจอดรถบัสหลายๆครับพี่น้องลาละถือกล้องพ่อนั่นล่ะพ่อสิสวัสดีกล้องพ่อ
อ่าๆๆๆเอาเอา
อืม สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้
เอาคือไทยต้นโพอีหามึง
โค้งลงอีก
บทไทยใบโพบท
หนามัน
ไทยหนาเข้าไหม
หนาเขียวคือกันซื่อๆ
โอ้ย
โอ้กูฝากกล้องผิดคนครับวะ
เออ
อ่ะโค้งลงโค้งลงมาเยอะๆค่ะโค้งลงมาหลายๆโค้ง
สวัสดีครับพี่น้องฟ้าวไปก็
โค้งโค้ง
ลงโค้งหลายๆ
ไปแล้วครับ เดี๋ยวเขาสิแกล้งหลายกว่านี้